สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หวานจะพาเพื่อนๆไปหย่อนขวดกันนะคะ ที่นี่มันก็จะไม่มีคนมารับซื้อขวดเหมือนบ้านเรานะคะ แต่ว่าเขาจะมีเครื่องเครื่องหย่อนอัตโนมัตินะคะ ไปดูด้วยกันเลยค่ะ ค่ะ เครื่องหย่อนขวดนะคะ ก็จะมีตามซุปเปอร์มาร์ททั่วไปนะคะ หรือร้านขายเครื่องดื่มค่ะ เราก็หย่อนขวดลงไปเลยจ้า ค่ะ พอเราหย่อนขวดเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดรับสลิปออกมานะคะ แล้วเราก็ไปแลกรับเงินที่แคชเชียร์ด้านในค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ค่ะ ข้างหน้าซุปเปอร์มาร์ทนะคะ ก็จะมีตู้ให้เราแยกขวดที่ขายไม่ได้นะคะ ก็จะมีขวดสีขาว สีเขียว แล้วก็สีน้ำตาลค่ะ แล้วก็มาทิ้งตรงนี้นะคะ ค่ะ พอหย่อนขวดเสร็จแล้วหวานก็ไปซื้อถั่วลิสงอร่อยเม็ดใหญ่บอกต่อนะคะ ยี่ห้อนี้อร่อยค่ะ แล้วก็ได้อินทผลัมมาด้วยจ้าทุกคน